ทุกคนนี่คือกรุเทปของเรานะคะ นี่คือกรุเทปของเราเดี๋ยวเรามาดูที่ถาดแรกก่อน อันนี้ถาดแรกจะเป็นโทนสีพื้นๆนะคะ เพราะว่าเราจะเอาไว้ทำไดอารี่เวลาที่ตัดเส้นขอบหรือว่าต้องการความไม่เยอะจนเกินไปเราก็จะใช้เป็นสีพวกนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่เป็นลาย เป็นลายแบบนี้พิกัดนะคะ ก็ใน Shopee ก็มีนะคะ ใน Shopee แล้วก็อันนี้จะเป็นเทปไดโซที่มีขายประมาณ สิบสองหรือสิบห้าม้วนนะคะ ที่เป็นแถวๆ แล้วก็โทนสีพาสเทลก็ Shopee นะคะ นี่ แล้วก็พวกอันเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาจากไดโซเกาหลีด้วย แล้วก็มาจาก Shopee นะคะ ที่เขาขายเป็นแพ็คๆนะคะ ที่ส่วนใหญ่จะขายรวมกับพวกนี้ค่ะ โอเค อันนี้ผ่านไป ต่อไปมันจะมีโทนสี โทนสีพื้นอีกอันนึง คืออันนี้ อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นรวมนะคะ ก็จะมีสีพื้นด้วย เพราะว่าถาด ถาดนี้มัน ถาดนี้มันเต็มนะคะ ก็จะมีโทนสีพื้น แล้วก็เป็นเทปวาชินะคะ เทปวาชิเทป อ่ะ ก็จะเป็นเทปแบบว่าเหมือนเทปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเทปจีน จะเป็นลายๆ แบบเนี้ย พิงก็จะเอามาตัด ตัด ตัด ตัดให้ได้แค่หน้ารูปคนอะไรเงี้ยค่ะ ตัดตามรอยสติกเกอร์ แล้วก็เอามาตกแต่งมันก็จะสวย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เขาขายเป็นคู่ๆ เป็นแพ็คๆ ใน Shopee มีขายนะคะ อันนี้ Shopee นี่ค่ะ อย่างอันนี้ ก็จะเป็นพวกเทปลายการ์ตูน เทปลายหยักๆ คือพวกนี้มันสามารถเอาไปตกแต่งเพิ่มลูกเล่นในไดอารี่น่ารักน่ารัก แล้วก็อันนี้จะเป็นเทปน้อง อ่า เอพีทนะคะ จะเป็นลายใส แล้วก็อันนี้เทปของอะไรไม่รู้นะคะ น่ารักดี ก็เลยซื้อมา นี่ค่ะ เห็นไหม มันก็จะเอาไปตกแต่งได้ อันนี้เป็นวาชิเทปนะคะ อย่างเนี้ยพวกปราสาทเนี้ยเราก็จะแปะด้านล่างของไดอารี่ แปะด้านล่างของไดอารี่ แล้วก็ อ๋อ มือถือสั่น ข้อความเข้านะคะ โอเค อันนี้ก็จะแปะตรงด้านล่างของไดอารี่ มันก็จะเพิ่มลูกเล่นเยอะแยะเยอะแยะเลย เห็นไหมคะ มันก็จะมีเทปที่หลากหลาย ที่เป็น My Melody พิกัดพวกนี้ค่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ อ่า ถ้าไม่ใช่เทปของไดโซเกาหลี ก็จะเป็นเทปที่สั่งมาจากจีนใน Shopee นะคะ ต่อไป ต่อไปนะคะ จะเป็นถาดนี้ ถาดนี้รักมากเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเทปที่จะไม่เหมือนเทปเกาหลี แล้วก็เทปญี่ปุ่นนะคะ มันจะเป็นเหมือนเทปจีนนะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะตัด ตัดมุมได้ค่ะ วาง วางในอันนี้ค่ะ จะให้ดู ชึบ เนี่ยค่ะ คือพิงอาจจะเอาวางบนนี้ใช่ไหม แล้วก็ใช้ที่ตัดแบบนี้ นี่ สมมติอันนี้ตัวอย่าง สมมติเป็นอย่างนี้ใช่ไหม พิงก็จะตัด เนี่ย พิงก็จะตัดเฉพาะส่วนที่พิงต้องการจะใช้เนี่ยค่ะ เราก็จะตัดตัดตัดออกสมมตินะ ตัดตึ๊ดๆแล้วก็ไปแปะมันก็จะสวยนะคะ คือชอบมากๆเลย อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมสีมันสวย แล้วมันก็ตกแต่งได้ง่ายนะคะ อ๋อ พิงมีตัวอย่างอยู่แป๊บนึงนะ ตัวอย่างของการแต่งประมาณนี้ค่ะ แป๊บ เนี่ยค่ะ นี่ นี่คือตัวอย่างใช่ไหมคะ เห็นไหม พิงก็จะตัดเฉพาะ อันนี้มันจะเป็นหน้าเปล่าๆนะเนี่ย พิงก็จะเอาวาชิเทปมาแปะ เห็นไหมคะ มันแทบจะไม่เห็นมุมของ ของรอยต่อเลย เนี่ยที่จริงเนี่ยเทปเนี่ยมันยาวถึงนี่เลยนะ เห็นไหม เนี่ย นะคะ ก็จะมาตัด ตัดแล้วก็แปะ แปะ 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 แบบนี้ คือกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะทุกคน นี่เห็นไหม มันก็จะมาตัดเป็นแบบนี้ ก็จะน่ารัก ก็เลยถาดเนี้ยก็เลยเป็นถาดที่โปรดปรานมากๆเลยนะ มืออาจจะสั่นนิดนึงนะคะ <laughs> ต่อไป แป๊บนึงนะ ต่อไปเรามาดูถาดสองถาดนี้นะคะสองถาดนี้จะเป็นเทป ไดโซเกาหลีเนาะคละๆกันไปเนาะอาจจะมีของญี่ปุ่นแซมมาบ้างนะคะอ่าเริ่มตั้งแต่ถาดนี้นะคะ ถาดนี้ก็จะเป็นพวกลายเจ้าหญิงลายตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิกัดก็จะซื้ออ๋อเดี๋ยวลืมบอกพิกัด พิกัดอันนี้มาจากใน Shopee เท่านั้นเลย ส่วนใหญ่นะมันจะไม่ค่อยแบบ ถ้าถ้าเป็นม้วนใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นมิเตอร์ ดี ไอ วาย พวกนี้ใหญ่ๆมิเตอร์ ดี ไอ วาย ม้วนละประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบเก้า บาท แต่มันคุ้มนะมันใช้ได้นาน แต่ว่าพวกเนี้ยพวกม้วนเล็กๆเนี่ยม้วนเล็กๆพวกเนี้ยค่ะ ส่วนใหญ่มันจะมาแบบว่าเป็นสามม้วนห้าม้วนเจ็ดม้วนหรือสิบม้วนสิบสองม้วนอย่างเงี้ย มันก็จะราคาไม่แพงมาก เวลาเราเอามาตกแต่งก็น่ารักนะ อ่ะต่อมาอันนี้นะคะเป็นเทปไดโซเกาหลีส่วนใหญ่พิกัดก็จะมาจากทวิตเตอร์หรือไม่ก็ ไอ จี นะคะ ในอินสตาแกรมเนี่ยจะมีคนหิ้วมาขายเยอะมากเลย ถ้าอย่างเป็นม้วนๆเดี่ยวๆพวกเจ้าหญิงเนี่ยก็ตกอยู่ที่ม้วนประมาณ หนึ่งพัน วอน หนึ่งพัน วอนก็เท่ากับตีง่ายๆก็เท่ากับ สามสิบ บาทของไทย แต่ว่าคือคนที่เขาหิ้วมาขายเนี่ยเขาก็ต้องมีบวกค่าค่าภาษีค่าซื้อหรือว่าค่าน้ำหนักอะไรอย่างนี้เพิ่มเนาะ มันก็จะแล้วแต่ร้านบางร้านก็ห้าสิบ หกสิบ หกสิบห้า แล้วแต่นี้ก็ ดีกว่าเราบินไปซื้อที่เกาหลีเนาะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราไล่ดูทีละแถวก็จะเป็นเจ้าหญิงเป็นชิปกระเดลเป็นตุ๊กตา เป็นน้องกวางนี่เห็นไหมคะ ก็จะมีทวินท อ่าเห็นไหมคะนี่เต็มเลย เปโก้ นี่ก็จะเป็นเทปเกาหลีม้วนนี้ม้วนอ่าฐานนี้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปตกแต่งยังไง ส่วนใหญ่ถ้าใช้อาจจะใช้คู่กับ memo ของมันอย่างเปโก้เนี้ยก็ยังไม่ได้ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าถ้าจะใช้มันต้องมี memo ใช่ไหมก็ยังหา memo ของเปโก้ไม่ได้ แต่พวกแบบชิปกระเดลเจ้าหญิงเนี่ยได้ใช้แล้วเพราะมันมี memo เวลาตกแต่งแล้วถ้าเราเอามาตกแต่งคู่กับ memo ที่เป็นลายเดียวของนางเป็นคอลเลคชันเดียวกับนางอ่ะมันก็จะน่ารัก ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นของไดโซเกาหลีแล้วก็มีเป็นของงานของนักวาดด้วยปะปนกันไปนะคะพวกนี้จะเป็นเทปไดโซเกาหลีเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบเป็นรูปร่างเป็นรอยต่อเห็นไหมคะน้องแมวน้องผลไม้ คือด้วยความที่มันเป็นลักษณะคล้ายๆกันเราก็เลยเอามาจัดเรียงให้มันอยู่ในถาดเดียวกันเพื่อเวลาเราใช้มันจะได้หาเจอง่ายๆ แล้วก็มันจะมีเนี่ยเป็นคอแบบว่า มีแต่งตัวเนี่ยค่ะเนี่ยจะเป็นแบบว่ามีเสื้อผ้าแล้วก็มีหัวของมัน <laughs> แบบนี้แล้วก็ต่อไปนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นลายกุหลาบเนี่ยพิงชอบมากๆเลยสามอันเนี้ยเป็นลายดอกไม้นะคะ เป็นลายกุหลาบไม้เป็นเถาวัลย์อย่างเงี้ยคือเวลามันเอามาตกแต่งไดอารี่แล้วมันน่ารักมันสวยนะคะเนี่ยสามลายเนี่ยคือชอบมากๆเลย ก็กะว่าทั้งหมดก็คือต้องหาซื้อเพิ่มนะคะ นี่ลายนี้ก็น่ารักลายนี้ไม่น่าใช่ไดโซเกาหลีนะคะ เหมือนจะเป็นนักวาดหรือเปล่าไม่รู้เอามาปนกันมั่วเลย อันนี้ด้วยอันนี้น่าจะเป็นของไทย นี่เป็นซากุระเห็นไหมคะนี่เป็นของญี่ปุ่น เนี่ยจะบอกว่าสมัยก่อนที่ที่ยังยังไม่ค่อยรู้เรื่องของเขาเรียกอะไรนะยังไม่รู้เรื่องของ เทปหรือว่าสติกเกอร์เกาหลีว่าระหว่างที่เราซื้อใน Shopee ที่มันถูกๆอ่ะขายแบบขายเป็นแพ็คนึงแบบสิบยี่สิบม้วนเงี้ยราคาร้อยสองร้อยเงี้ยเออกับแบบม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยอ่าจนวันหนึ่งแบบว่าได้มาสะสมจริงๆอ่ะคือมันจะต่างกันนะอย่างอันเนี้ยจะบอกเลยว่าเนี่ยสี่สี่ม้วนเนี้ยเราซื้อใน Shopee ซึ่งเราเคยเห็นคนขายอีเจ้าเบคอนน้องเบคอนเนี่ยของ Recorder อ่ะมันอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบแล้วเราไปเจอใน Shopee อ่ะเอ๊ะทำไมมันถูกจังเลยม้วนละสามห้าม้วนละยี่สิบอย่างเงี้ยเอาแต่ที่ไหนได้มันคือของปลอมมันคืองานก๊อปนะคะก็เวลาเราจะซื้อของนะคะ คือก็อยากให้สนับสนุนคนที่เขาเป็นนักวาดแล้วก็สนับสนุนคนที่ จะบอกไงดีสนับสนุนของแท้แล้วกันเนาะเพราะว่ากว่าเขาจะวาดได้นะคะ อืม เนี่ยค่ะ เนี่ยสีมอนเนี่ยเป็นของปลอมนะจ๊ะ แต่ตอนนั้นไม่รู้ไงตอนนี้รู้ก็คือโหซื้อแบบว่าไม่เป็นยาเป็นอย่างเลย ลายนี้ก็น่ารักทุกคนนี่นี่ลายที่มันเป็นสีดำคือเรายังหาโอกาสใช้ไม่ได้เลยอะมันน่ารักจริงๆนะทุกคนมันเป็นดาวระยิบระยับแล้วก็มีพระจันทร์แบบนี้ โอเค ต่อไป ต่อไปคือถาดนี้ค่ะ นี่ถาดนี้ คือกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสนะคะ นี่ถาดต่อไปก็เนี่ยพวกอย่างเงี้ยค่ะ มันจะขายเป็นแพ็คๆนี่ ก็จะเป็นลายการ์ตูน เอ่อเนี่ยเทปอันนี้เราซื้อมาจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย มันจะเป็นใสๆค่ะ คือใสๆเทปเนี่ยไม่ได้ใสนะคะ แต่มันจะเป็นเลื่อมๆเรายังหาโอกาสใช้ไม่ได้เลย เราเห็นมันน่ารักแล้วก็ถูกดีก็น่าจะหาโอกาสใช้ได้เนี่ยยาวๆแค่นี้ไม่ถึงห้าสิบบาท รู้สึกว่าจะกี่ม้วน สิบม้วน เนี่ยพวกเนี้ยเป็นใน Shopee ทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ไดโซเกาหลี อันนี้สองลายเนี้ยแต่งแต่งออกมาแล้วน่ารักมากๆเลยนะ เราจะบอกแต่งออกมาแล้วสวย เอ๊ะเราจำไม่ได้ว่าเรา เราประดับเราแต่งไว้ทางไหน นี่เดี๋ยวเราให้ดูเลย เนี่ยทุกคน เนี่ยค่ะทุกคนที่บอกว่าลายเนี้ยคือมันตกแต่งแล้วมันน่ารักดี เวลาที่เราตกแต่งไดอารี่ใช่ไหมแล้วถ้าเราแบบว่าเลือกโทนสีที่มันเป็นโทนสีเดียวกันเนี้ยมันก็จะเพิ่มความน่ารักกิ๊บเก๋ คือกล้องมันไม่โฟกัสนะทุกคน sorry ด้วยนะคะ กล้องมันจะพังแล้ว มือถือมันจะพังแล้วค่ะ <laughs> ก็ดูๆนะคะ ดูๆไปเฉยๆ โอเค น่ารัก ชอบเหมือนกันนะคะ สองลายนี้ทั้งหมดก็จะหาซื้อเราก็จำไม่ได้ด้วยว่าซื้อที่ไหน น่าจะซื้อใน Shopee นะ ถ้าจำไม่ผิด พวกนี้ก็น่ารักเนี่ย เป็นน้องแมวจี้ น้องชูชิ โอเค หมดไปแล้วหกถาดนะคะ ต่อไป เดี๋ยวลายที่มันเป็นงานของคนเก่าที่มันขายละม้วนแล้วแบบร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบขึ้นอ่ะ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะคะ เดี๋ยวเราดูแบบงานปกติดูก่อน เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยมันก็น่ารักนะ เวลาเราเอามาทำเป็นวันที่ลายยึกๆอย่างเงี้ย มันจะตกแต่งไดอารี่ได้สวยดี แต่เรายังไม่รู้ว่าจะใช้ในโอกาสอะไร อ่ะ มีเทปเกาหลีปนมาด้วย มีเทปไดโซ อันนี้เป็นตัวละครอะไรไม่รู้จำไม่ได้ นี่นี่อย่างอันนี้เราก็ชอบนะคะ คือเวลาที่เราเอาไปตกแต่ง planner เนี่ยมันน่ารัก คืออย่างอ่าบอกเลยว่าพิงเนี่ยเป็นคนที่ทำไดอารี่แบบแนววินเทจ ก็จะชอบอะไรที่เป็นแนววินเทจอย่างเงี้ย อืม ก็มีบ้างตกแต่งเป็นลายการ์ตูนน่ารักน่ารัก ต่อไปเนี่ยเนี่ยอันนี้ก็น่ารักทุกคน เห็นไหมน่ารักไปหมดเลย เนี่ยคล้ายๆกัน นี่ก็จะเป็นของเดโซเกาหลี นี่ก็จะเป็นน้องสแตมป์ อันนี้มาจากมิสเตอร์ ดี ไอ วาย เนี่ยดูสิ อ้าวมีน้องทอยปนมาด้วย นี่น้องชินจัง มีทอย ทอยหลายอันเลย คือเนี่ยพิงจะชอบ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เทปที่เป็นลายดอกไม้อย่างเงี้ย เวลาที่มันตกแต่งแล้วมันสวย มันน่ารัก เนี่ยเป็นลายรั้วแบบเนี้ย เออ มันน่ารักนะทุกคน ในแบบเนี้ย มันน่ารักไปหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นคอรวมผลไม้นะคะ คืออันนี้จะเป็นของไดโซเกาหลีหมดเลย เห็นไหมคะ มันน่ารัก เวลาที่เราจะเอาไปตกแต่งเป็นไดอารี่ หรือว่า planner เป็นรวมผลไม้ มันก็น่ารัก แล้วก็สามารถตัดเทปพวกนี้มาทำได้ หรือว่าจะทั้งม้วนแล้วก็ลากยาวก็ได้เหมือนกัน ไหมคะ น่ารัก ต่อไปนะคะ คืออันนี้ นี่ต่อไป อันนี้จะเป็นสีพื้น มีสีพื้นปนมาบ้างนะคะ เห็นไหมคะ น่ารักไปหมดเลย ตอนนี้กำลังบ้าเทปที่เป็นลายสกอตค่ะ บ้าเมโมลายสกอต แล้วก็เทปที่เป็นสกอต ว่าจะสะสมให้ได้ทุกสีที่จะใช้นะคะ แต่ว่าไปเห็นราคา ราคาที่คนเกาหลีขายอ่ะ มันตกม้วนแล้วแบบร้อยห้าสิบสองร้อยอ่ะ แล้วเป็นลายสกอตปกติคล้ายๆแบบเนี้ย แล้วแบบยังทำใจที่จะซื้อไม่ได้ พยายามหาที่มันแบบ ม้วนแล้วแบบห้าสามสิบห้าสิบอย่างเงี้ย คือมัน คือมันเป็นลายสกอตเฉยๆอะ เราก็เลยรู้สึกว่าถ้ามันเป็นร้อย ร้อยห้าสิบหรือสองร้อยอะ มันแพงสำหรับเราเว้ย <laughs> เนี่ยก็เลย อันนี้เป็นของกิมมิกนะคะ เป็นแบรนด์ไทย สามอันเนี้ยน่ารัก สามอันนี้คือใช้บ่อยมาก แล้วรองลงมาก็คือพวกนี้ ไม่อยากให้หมดเลย กลัวหมด ดูซิใกล้หมดหรือยัง เนี่ยมันก็ยังไม่ใกล้หมดหรอก เนี่ยม้วนเนี้ยเราใช้บ่อยมากเลยม้วนเนี้ย สองม้วนเนี้ยเรากลัวมันหมด หมดแล้วกลัวหาซื้อไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก ต่อไปเห็นไหมคะ พวกเล็กๆอันนี้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็น่ารักเป็นลายๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมีเป็นแบรนด์เกาหลีปะปนมาบ้างนะคะ เพราะว่ามีมันไม่มีที่ไว้แล้ว <laughs> มันเต็มแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นของโทมัสนะคะ แล้วก็ใช่ใช่ที่เป็นของโทมัส แล้วก็อันนี้เป็นของน่าจะแบรนด์ไทยมั้งคะ สองอันนี้ อันนี้เป็นตัวเลขค่ะ เป็นเทปตัวเลขมันจะน่ารักมากๆเลย แล้วก็มีน้องเป็นเหมือน เป็นเหมือนหญ้า เป็นเหมือนโพ เป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะคะ เป็นเหมือนพุ่มไม้ เออ แล้วก็เป็นน้องแมวนะคะ น้องแมวเนี้ยมันจะสามารถเขียน เขียนคำได้ แบบนี้ ต่อไปเรามาดูสองถาดสุดท้ายนะคะ ก็คือถาดนี้ แล้วก็ถาดนี้ เนี่ยสองถาดนี้จะรักมากๆเลย เพราะว่ารู้สึกว่าสองถาดนี้มันหมดเงินไปเยอะมากๆเลยนะคะ แต่ก็ไม่ทุกม้วนหรอก ทุกม้วน บางม้วนก็ ก็ไม่ได้แพง แต่ว่าสีมันเข้ากันก็เลยเอามาจัด เนี่ยทุกคนพอเวลาที่มันมาอยู่รวมๆกันแบบนี้มันน่ารักเนาะ อ่ะเดี๋ยวเริ่มทีละแถว อย่างอันเนี้ยน่าจะเป็นของกิมมิกนะคะ เป็นแบรนด์ไทย จำไม่ค่อยได้ อันนี้น่าจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ อันนี้จำไม่ได้อะ อันนี้เป็นของ ของคุณฟ้านะคะ แบรนด์ไทย คือน่ารักมาก เรามีของคุณฟ้าอีก เอ๊ะ ใช่ปะ เออ น่าจะใช่ เรามีของคุณฟ้าอีก กี่ม้วน เอ๊ะ เราเอาเทปของคุณฟ้าไว้ไหน แปลกจัง อ๋อ นี่ไง <laughs> ก็หาอยู่เนี่ยเรามีเทปของคุณฟ้าใช่ไหม ทั้งหมดสี่ม้วน ที่จริงเขาออกมาหลายคอลเลคชันมากเลย แต่ว่า ไม่มีตังค์ซื้อแล้วจ้า ตังค์หมดแล้วจ้า เนี่ย คือมันจะเป็นเทปแบบวิ่งวิ่งวับวับ คือน่ารักนะทุกคน ต่อไป อันนี้แบรนด์อะไรไม่รู้นะคะ อันนี้รู้สึกว่าเราซื้อมามือสองบางอันเราก็ซื้อมือสองนะทุกคน คือบางคนเนี้ยเขาก็ปล่อย ปล่อยขายมือสอง แบบว่าเขาเบื่อแล้ว หรือ หรือเขาจะไปซื้อ ม้วนอื่นอะไรเงี้ย เขาก็จะปล่อยขายมือสอง ก็จะอยู่ที่แบบเจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบ อย่างเงี้ย เราก็จะไปซื้อมา เพราะบางอันเนี้ยมือหนึ่งมันหาซื้อไม่ได้แล้วทุกคน เฮ้ยแต่อันเนี้ยน่ารักทุกคน เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนแค่สายรุ้งแต่มีแค่สามสีเนี่ยน่ารัก อันนี้น่ารัก อันนี้ก็จะเป็น น้องกุ๊กกี้หรือเปล่า เห็นไหมคะ น่ารัก อันนี้เป็นของแบรนด์อะไรนะจำไม่ได้ เนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนตั๋วทุกคน แต่น่ารักสองอันเนี้ย ดูสิ คือชอบมากชอบทุกอันเลย เนี่ยพยายามจะเก็บมาโยให้ครบทุกทุกคอลเลกชันที่ออกมา คือบางอันอะมาโยมันหาซื้อไม่ได้แล้วใช่ไหม แล้วมันก็ไม่รู้ว่าเราจะไปซื้อที่ไหนเว้ยทุกคน คือเขาไม่ผลิตแล้ว เราก็พยายามหาคนที่เขาปล่อยมือสองอะอืมเนี่ยเป็นมาโยถือเกาลัด มาโยดอกไม้ มาโยแบบ เป็นฮาวาย เป็นแนวอย่างเงี้ย <laughs> อันเนี้ยคือเราซื้อมาสองม้วนไว้ทุกคน เราจะบอกว่ามันไม่ได้หายากหรอกอีเจ้าทิวลิปเนี่ยมันเพิ่งออกยังมีให้ซื้ออยู่แต่ว่าเหมือนเราซื้อมาซ้ำอันนึงอะเราซื้อมือสอง แล้วเราก็ลืมไปว่าเราอะสั่ง pre-order ไปอีกม้วนหนึ่งก็เลยซ้ำจ้า เนี่ยอันนี้ก็น่ารัก เห็นไหมคะเป็นลายแตงโมน่ารัก ส่วนใหญ่เราจะชอบ ไม่มีชอบเป็นเป็นหลักเป็นแหล่ง คืออันไหนน่ารักก็ซื้อ แต่ว่าตอนเนี้ยที่เราชอบนะ เราจะชอบเป็นเราอะอยากจะสะสมมาโยให้ครบทุกลาย อยากจะสะสมของเทปของคุณฟ้าให้ครบทุกลายนะคะ แล้วก็อยากสะสมน้อยเนี่ย โดจา ดีโดจาให้ครบนะคะ แล้วก็น้องปอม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 เอาไว้ไหนวะ ปอมปอมอ่ะเนี่ยอยากจะสะสมปอมปอมให้ครบทุกลาย แล้วก็อีกอันนึงที่อยากให้ครบนะคะ ก็คือของสตูดิโอดากอน่ามันน่ารักกับทุกคนเนาะจริงๆอ่ะต่อไปแถวต่อไปนะคะ เป็นทีมของคุณฟ้า เดี๋ยวสงสัยเราต้องย้ายอันเนี้ยมาอยู่ร่วมกัน มันจะได้น่ารัก เนี่ยเนี่ยอันนี้คืออัดแน่นมากๆเลยทุกคนขยับไม่ได้ละนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแบรนด์ไทยนะคะ น่ารักมากๆเลยของใน ไอ จี Little Little อะไรไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้ และนี่ก็ของน้องปอมปอม อันนี้เป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันนะคะ ทุกคน มันจะมาเป็นคอลเลกชันขนมเนี่ยค่ะ เป็นคอลเลกชันขนม น่ารัก เฮ้ยเนี่ยเราชอบมากๆเลยอันเนี้ย เราซื้อมาจากสามย่านมิตรทาวน์ อันนี้ก็น่ารัก เนี่ยแบรนด์เก่าเนี่ย แบรนด์เก่าหมดเลยเนี่ย สีอันเนี้ยก็บวกโปรดเหมือนกัน นี่นะคะ คือถาดเนี้ยถาดเดียวก็หมดไปเยอะเหมือนกันทุกคน คือราคาแต่ละอันมัน อยากจะบอกว่ามันยิ่งกว่าข้าวหนึ่งจานอีกทุกคน แต่ว่าก็มันก็เป็นความชอบเนาะ เป็นของสะสมเนาะ ต่อไป อันนี้เป็นหมี่เพิ่มนะคะ อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้หมี่เพิ่ม หมี่เพิ่มเรามีแค่สี่ลาย เพราะว่าเรารู้สึกว่าหน้าตามันคล้ายหมดเลยเว้ย ใช่ไหมสี่ เรามีสี่ม้วน เรารู้สึกว่าหน้าตามันคล้ายหมดเลย เราก็อยากได้ทุกม้วนแหละ แต่ว่าเออก็รู้สึกว่ามันคล้ายอะ ก็เลยแบบไม่เป็นไรเราไปลงทุนกับยี่ห้ออื่นบ้างนะคะ ให้มันมีกรุบกริบกรุบกริบนะ อันนี้จำไม่ได้แล้วเป็นของแบรนด์อะไร น่าจะซื้อมามือสอง แต่อันนี้เป็นแบรนด์ไทย น่ารักมากเลยทุกคน เป็นน้องนางเงือกเห็นไหมคะ คือเราไม่อยากถ่ายใกล้ๆ เพราะว่ากล้องเรามันไม่ค่อยโฟกัสอะค่ะ ใกล้จะเปลี่ยนกล้องละ เนี่ยมันเป็นน้อง โห มันน่ารักทุกคน น่ารักมาก แล้วอันนี้ก็น่ารัก เห็นไหมคะ เนี่ยดูสิ ต่อไปก็จะเป็นเทปแบบอารมณ์วิงวิงอะค่ะ นี่ทั้งแถวเลย เป็นแบรนด์ไทยเหมือนกันค่ะ เทปวิงวิง นี่แบรนด์ไทยหมดเลย ต่อไปนะคะ คืออันนี้เป็นสตูดิโอดากอน่า เราชอบมากๆเลยทุกคน คือน้องอะน้องมันหน้าตาน่ารักอะ คือเราสั่ง pre เพิ่มไปอีกเว้ยทุกคน ของมาน่าจะประมาณแบบสิ้นเดือนอะ คือเราจะบอกว่าเราสติแตกกับดากอน่ามาก ยิ่งกว่าน้องมาโยอีก ทุกคนดูหน้ามันสิ เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดู เราอะสมมติ คือบางอันเนี้ยเราก็ซื้อมือหนึ่ง บางอันเราก็ซื้อมือสองนะทุกคน ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบจะต้องมือหนึ่งตลอด คือเราไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องมือหนึ่งหรือมือสองอะทุกคน ดูนะ คือหน้าตาน้องน่ารักมากเลย ดูดิ น่ารัก เก็บเก็บเก็บ <laughs> ชอบอันนี้น่าก็จะน่าจะแบรนด์ไทยมั้งคะเนี่ยเป็นน้องโทมาโต้น้องมะเขือเทศน้องกระต่าย และอันนี้ก็จะเป็นน้องมะม่วงนะคะ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราไปดูอ่า ไอ จี หรือไม่ก็ใน YouTube ของใครสักคนหนึ่งนี่แหละ แล้วเขาบอกว่าน้องมะม่วงเนี่ยน่ารักมากๆเลย เขาบอกว่าคุณภาพของเทปอะดีมากนะคะ เป็นเหมือนเทปญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นเทปญี่ปุ่นแต่ว่าเป็นแบรนด์เป็นเทปญี่ปุ่นแต่เป็นคนไทยวาดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าผิดต้องขอโทษด้วย มันน่ารักมากๆเลยตัวเองน้องมะม่วงอะ เนี่ยแล้ววันนี้เราสั่งมือสองไปอีกสองม้วนน่าจะมาประมาณสักวันพฤหัสนะคะ ดูดิทุกคนเราอยากสะสมให้ครบทุกอันเลย มันจะมีอันนึงเป็น limited edition นะคะ มันจะเป็นสีทองทอง นะคะ ต่อไปก็คือน้องโดจาค่ะ น้องดีโดจานะคะ ยังไม่ครบทุกลาย พยายามจะเก็บให้ครบทุกลายนะคะ ทุกคน เพราะว่าน่ารักมาก น่ารักมากจริงๆค่ะ นี่ และนี่ก็จะเป็นเหล่าเทปของเรานะคะ มีทั้งหมดสิบ สิบคอนโดค่ะ สิบคอนโดด้วยกัน เราจะบอกว่าคือมันเป็นความชอบเนาะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบ เทปก็อาจไปชอบเป็นรองเท้ากระเป๋าเครื่องสำอาง แต่ว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราชอบ เราก็เลยอยากจะสะสม พอเวลาที่เราทำงานมาเหนื่อยๆเงี้ยทุกคน แล้วเวลาที่เราได้มานั่งมุมเนี้ย แล้วเรามองของที่เราซื้อมาของสะสมเนี่ย มันรู้สึกมันหายเหนื่อย ไม่อยากจะมีกำลังใจทำงานต่อ ก็ให้เพื่อนๆลองหาแรงบันดาลใจในการทำงานหรือการเรียนของทุกคนดูนะคะ เอ่อก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าคลิปนี้ได้รับความสนใจเยอะจะเปิดเป็นกระดาษเมโมที่มีทั้งหมด หรือเป็นบล็อกเทปที่มีทั้งหมดนะคะ หรือเป็นสติกเกอร์ก็ได้ ส่วนใหญ่เรา ตอนแรกๆที่ซื้ออ่ะไม่ได้ชอบเครื่องเขียนอะไรขนาดนี้นะคะ แต่ว่าพอเราเริ่มซื้อใช่ไหมพอเริ่มเข้าวงการเรื่อยๆเรื่อยๆมันรู้สึกว่าเออมันน่ารักเนาะแล้วมันก็มีหลากหลายแบรนด์ที่ที่ทำออกมาแล้วสวยนะคะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแบรนด์เกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นหรอกตัวเอง เป็นแบรนด์ไทยก็สวยเหมือนกัน คือเนี้ยกล้องเรามันไม่โฟกัสแล้วนะทุกคน <laughs> มันไม่โฟกัสแล้วนะคะ เห็นไหม อ่ะสำหรับตัวกล่องที่เราใส่นะคะ เราซื้อมาจาก Office Mate ซึ่งถ้าตอนนี้ติดโควิดอยู่นะคะทุกคน ก็คือเราไม่สามารถออกจากบ้านได้ หมายหมายถึงว่า <laughs> หมายถึงว่าอ่าตอนนี้โควิดกำลังระบาดอยู่ เออ ไม่ใช่เราติดโควิดกำลังระบาดอยู่ ทุกคนก็สั่งได้ในเว็บของ Office Mate เขาก็รู้สึกว่าจะมีส่งฟรีอยู่นะ คือถ้าซื้อครบเท่าไหร่ อันนี้มันตกอันละประมาณ เจ็ดสิบเจ็ด หรือ เจ็ดสิบ กว่าบาททุกคน เออตอนนี้เราก็ดีใจมากๆเลย เราสะสมได้ครบ สิบ ถาดแล้วนะคะ แต่ชอบจริงๆอ่ะก็มีแค่สองถาดนี้แหละค่ะ ที่เหลือก็คือชอบเหมือนกัน แต่ก็ก็ไม่ได้ชอบมากนะ รักมากที่สุดก็คือสองถาดนี้นะ เพราะว่าสีมันสวย แล้วมันก็แพงด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราให้ดูตัวอย่างของบล็อกบล็อกเทปนะคะ ถ้าใครอยากดูคลิปเปิดกรุบล็อกเทปนะคะ เปิดกรุบล็อกเทปก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราหน่อยนะคะ เรา กำลังเริ่มทำช่อง YouTube ใหม่ๆเนาะ <laughs> อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจนะคะ เราจะได้มีกำลังใจซื้อเครื่องเขียนแล้วก็มาทำรีวิวให้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย